เฮ้ย ทีมงานมาถึงแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่บางกระเจ้าอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วกวาง
สาม
คือหมายถึงจริงๆแล้วช่วงปลายปีมันก็มีวันหยุดเยอะเนาะ เราก็เลยไม่ว่างที่จะไปหยุดต่างจังหวัดอยู่ดี
อืม
<laughs> เพราะว่าเราก็มีงานได้ก็เลยหาที่เที่ยวในกรุงเทพกันเลยดีกว่านะฮะ บางกระเจ้าเนี่ยแหละใกล้บ้านนะฮะ มาหากิจกรรมทำซึ่งเป็นหนึ่งกิจกรรมที่กวางควรจะเคยทำแล้วนะ
อะไร
แต่ยังไม่เคยทำ เธอเป็นคนเหนือเธอก็ต้องเคยทำกิจกรรมนี้
ฟอนเล็บ
มัดย้อม
อ๋อมัดย้อม
แต่จริงๆมัดย้อมก็มีอยู่หลายภาคนะหรือว่าทุกทุกภาคเลยแต่เหนือก็มีไง
ใช่ใช่ใช่
เคยทำไหม
ไม่เคยแต่เคยใส่
เดี๋ยววันนี้ทำแล้วได้ใส่ เอาปะใส่ที่ตัวเองทำเลยอ่ะ
ต้องจ่ายตังค์ปะ
เดี๋ยวจ่ายให้
เอองั้นใส่
<laughs> เอาไปงั้นเดี๋ยวทำมัดย้อมกัน
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะเนี่ยอาจจะเปิดเกมเลย
ได้ครับ เปิดจริงๆแล้วเปิดรายการไปเรียบร้อยแล้วครับ
ต้นค่ะ
ตอนนี้อยู่กับป้าแป๊ดครับ
เหรอ
สวัสดีครับ ป้าแป๊ดฮะ
สวัสดีค่ะลูกที่นี่นะเป็นจุดมัดย้อมเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านธูปหอมสมุนไพรเราจะสอนทำผ้ามัดย้อมอันนี้เป็นมัดย้อมร้อนอันนี้ขอโทษนะคะมัดย้อมร้อน
ครับ
อันนี้เป็นมัดย้อมเย็น
ครับ
มัดย้อมเย็นสีพาสเทลอันนี้มัดย้อมร้อนเป็นสีน้ำเงินขาว
อืม แบมขอทราบประวัติมัดย้อมแบบเจ๋งๆก่อนได้ไหมครับมันคือมันมีมากี่ปีอะไรยังไงบ้างฮะ
ได้ โอ้ยสมัยเรื่องเรายังไม่เกิดนะ
เหรอฮะ
สมัยสมัยนู้นเขาใช้รากไม้ใบไม้แล้วก็แก่นมันเอามาต้มเป็นมัดย้อมร้อนใช้สมุนไพรธรรมชาติมาย้อม
ให้มันเป็นสีใช่ไหมฮะ
ชัน
ใช่แล้วก็มาปรับปรุงให้ทันยุคทันสมัย
ครับใช่
เราก็ไปต้องไปซื้อสีที่มันทันสมัยทำแล้วสามารถต่อยอดได้อันนี้เป็นสีมัดย้อมพาสเทลโดยเฉพาะ
อ่า อ่างั้นคือง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่
วันนี้ผมกะเตรียมตัดเล็บมาเพื่อที่จะมาแบบว่าแกะ
โอ้ยวันนี้ดูแล้วป้าที่ดำไปหมดลอกไปหมดเลย
ปะ <laughs> ครับผมงั้นมันต้องเริ่มตรงไหนบ้างฮะ
ขั้นตอนนะคะสมมุติว่าเมื่อเมื่อเราได้ผ้าแล้วเราก็ต้องได้สี
มากัน ครับ
ผ้าห้าชนิดมีผ้าอะไรบ้างตอบ
ผ้าสปันค่ะ
โอเคผ้าอะไรสอง
ผ้าไหมฮะ
โอเคเก่งมากข้อที่สาม
ผ้าคอตตอนค่ะ
เก่งค่ะ
ผ้าฝ้ายครับ
โอ้โหแล้วข้อที่ห้า
ผ้าดิบค่ะผ้าดิบ
ข้อที่ห้าคือผ้าป่านมัสลินผ้าอ้อมเด็กนั่นแหละแต่มันค่อนข้างแพงเป็นผ้าเช็ดหน้า
ผ้าป่านมัสลิน คืออันนี้คือห้าชนิดที่เอามาทำมัดย้อมได้ฮะ
ใช่อย่างอื่นไม่ได้
คือถ้าชนิดอื่นไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ
ไม่ได้ เพราะผสมไนล่อนยังไม่ติดต้องเอาผ้าใยธรรมชาติทั้งนั้น
อ๋อได้ฮะ
ต่อไปนะคะเราได้ผ้าห้าชนิดแล้วไปซื้อสีต่อถ้าอยากได้เป็นสีพาสเทลอ่ะชูเขาเรียกว่าสีมัดย้อมเย็นอยากได้มัดย้อมร้อนก็ซื้อสีมัดย้อมร้อนยี่ห้อไหนก็ได้ผสมตามอัตราส่วนที่เราเข้าใจกลับบ้านมาออกแบบอันนี้เรียกว่าออกแบบนะคะอาชูคุณหนู
ครับ ออกแบบเอ้ย
นี่เออ ออกแบบกระเป๋าออกแบบหมวกทีนี้ต้องออกลายอันนี้เรียกว่าลายดอกไม้อันนี้ลายสับปะรดเราก็จะสอนสับปะรดพับยังไงต้องทำเองเราจะให้เลือกลายอ่ะหันมาดูลายป้า
ครับ ครับ ครับ
อ้าวพูดดังๆ
หอยน้ำไหล
โอ้หอยน้ำไหลเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะ
อ่า
อันนี้ลายลาย
หอยใหญ
หอยให่ญ่
หอยพาสเทลหอยออร่าหอยออร่าเส้น
เราจะให้ลูกค้าเลือกแต่เราวิธีหมุนหมุนเหมือนกันหมดเราก็จะให้ลูกๆลองทำดูว่าจะเอาหอยแบบไหนหรือจะมีวิทยากรมาสอนให้
ถึงวิธีการทำผ้ามัดย้อมลายก้นหอยมัดย้อมเย็นจะเป็นลายก้นหอยอย่างเดียวจะลายอื่นไม่ได้เลยมันจะ fix ของมันเองว่าสีอยู่ตรงไหนมันจะชนกันแล้วมันจะสวยคือเราต้องม้วนอย่างนี้ก่อนอันดับแรก
ครับ
อันนี้คือน้ำเปล่าผ้าเราซักมาแล้ว
กินได้ไหมคะ
กินได้ไหมคะอ่าลองดู
เลย
พรมน้ำก่อนนะครับ เราเลือกจุดตรงกลางครับ
จุดตรงกลางของผ้าครับ
หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ
เอาแล้ว นี่แหละวิธี
ขั้นตอนต่อไปมัดให้เป็นก้อน
ครับ
เพื่อเราจะไปลงสีอ่ะต้อง
ได้ปะเนี่ย
เห็นคนแพ้แล้วเห็นคนแพ้แล้ว
เฮ้ย
เห็นคนแพ้แล้วบอกว่าห้ามจับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
เอาใหม่เอาใหม่เราเริ่มใหม่ เอายังไงดีเนี่ย
อ่ะ
ต้องทำใหม่ครับต้องทำใหม่
ชอบชอบ
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอ
ถูกต้อง
พี่ต้องแต่งถูกไหมฮะ คือแบบแต่งให้ที่มันปริ้นๆออกมาเข้าไป
ใช่ครับเราต้องเก็บให้เป็นกลมๆเหมือนโรตี
ใช
เหมือนโรตี
เป็นกระทง่
กำลังจะบอกเหมือนโรตีหมักเลยแบบ
ใช่แล้ว
อย่า เลิกอวดเรื่องโรตี
ขั้นตอนเราไปลงสีครับ
ลงสีมา เอาแล้ว
ไปนู่นไปนู่น
มาขั้นตอนต่อไปได้ลงสีแล้ว
<laughs>
พาเทลสีสีนะครับสีหลักคือ fix เลยชมพู
แต้มแต้มยังไงคะ เป็นช่องเหรอ
อ่าแต้มเราแตะแต้มไว้ก่อนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราต้องทำให้ช่องนี้เท่ากันเหลือง ถ้ามันเจอกันมันจะเป็นสีส้ม
ส้มมา
ของน้องนี้ก็ง่ายๆครับถอยลายสองสีเราเลือกสีที่เราชอบมากที่สุด
ครับ น้ำเงิน
น้ำเงินชอบสีอะไรอีก
กับเหลือง
เหลือง
ครับ
น้ำเงินหน้าหนึ่ง เหลืองหน้าหนึ่งจบง่ายๆครับ
อ่า
พี่คิดว่าศิลปะของพี่ดีแค่ไหน
ศูนย์
เร็วเสร็จยัง
เสร็จแล้วฮะ
มา
ขั้นตอนต่อไปทำอะไร
อะไรต่อครับ
จบ
จบแล้ว โอเค
ใช่
เหลือแค่รอกลับมาก็รับของได้เลย
ที่เหลือ ถูกต้องครับผม
อ่า โอเคแทนเสร็จแล้ว ของกวางเสร็จยัง
เสร็จแล้วคะ
เอ อขั้นตอนข่องเราจบแล้วก็เหลือเป็นของเจ้าหน้าที่นะฮะในการช่วยตากแล้วก็รอให้มันแห้งปุ๊บ ก็จะได้ผลงานแล้ว
อืม
เออ
ชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ใช่แล้ว รอดูเลย
เพราะไม่มีใครอยากเหมือนแล้ว
ไปพักทานอาหารเที่ยงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็รอไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเ
ใช่
ใช่ผม
พื่อจะได้แห้ง
ถูกต้อง
ค่ะ
ผลงานของเราอยู่ด้านหลังนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ของแบ
พี่อันนี้ตัวเดิมเลยที่พี่ใส่แต่เช้าละเออ ใช
ม
่
คือลายอะไรนะคะ
อันนี้ลายหอยลาย หอยลายนะฮะของกวาง
ลายอะไรนะพี่
หอยพาสเทล ทีนี้ part สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เราสองคนชอบการแข่งขัน จะให้พี่เจมเป็นคนตัดสิน
พี่เจมส์พี่เจมส์หนูให้หนูให้สองร้อยพี่เจมส์
ว่าใคร ชนะ
เอาตรงแล้วลำบากใจมาก
พี่เจ
พี่เจมส์
เป็นสสไม่ได้ไง
เออเออเขาเรียกอะไรตัดสินตาม
เนื้อผ้า
อ่ะแต่อธิบายก่อน
อืม
อันเนี้ยหอยลายใช่ไหม
ครับ
ใช่
ตอนเราม้วนพี่เดิมไม่ช่วยเลย
ใช่
อันนี้ให้ให้ให้คะแนนถ้าเต็มสิบให้ให้ประมาณหก
ให้หกเต็มสิบโอเค
เพราะว่าเราทำเองทั้งหมดเลย
โอเค
มาอันนี้
มาอันนี้ <laughs> อ่า
อันนี้พี่ช่วยมัดแล้วผิดรอบนึงถูกว่า
อ่า
ไม่ไม่
หักคะแนนไปสอง
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แปดอ้าวเหลือ เห็นคนแพ้แล้วเห็นคนแพ้แล้ว
อ้าวกรรมการ
รอบรอบแรกคือฟาวไงก็
เปล่าใช่
กรรมการ
คือรอบที่สองกวางทำเอง
ก็เขาหักแล้วไง
ไม่ฟังไม่ฟังครู
โอเค
โอเค หักไม่ฟังครู โอเค
สองเหลือแปด
หักไปสองเหลือแปดอ่า
แต่ความสวยนี่
อ่า
ให้ถ้าเกิดสิบนะให้ให้แปดเลยก็เท่ากับว่า แปดเราหก
อ่ะ สรุปมาใครชนะ พูดดีๆ ดัง
กวางชนะ แป๊บนึง หลักหลักเกมมันควรจะเป็นอย่างนี้ ผมเข้าใจที่พี่เจมส์พูด พี่เจมส์ตัดสินผมตามเนื้อผ้าแบมทำเองได้หกส่วนอันนี้กวางสวย
ๆใช่
ถ้าความสวยนะ
อืม
ให้แปดเลย
ใช่
แต่
แต่
ไม่ฟังครู
อ่า
แล้วผิดพลาดแต่แรกก็มีการช่วยหักไปสองคะแนนแปดเหลือหกเท่ากันถือว่าเสมอ
อ่า อ่า อ่า
ที่ตกเลข
อ่า มันต้องอย่างนี้หกเท่ากันเสมอ
ตกเท่ากันใช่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 
จริงเหรอวะ
ความสวย
อ่ะ พอสูสี อ่ะทำใหม่อีกรอบนึง
เดี๋ยวก่อนไปเราไปถ่ายที่อื่นแล้วนะ
โอเค เสมอเสมอเย
เอ๊ขอบคุณพี่เจมส์ครับขอบคุณมากครับ
้ ขอบคุณค่ะ ในเมื่อเสมอ ซื้อหมวกให้เราอันนะ
นี่นี่คือหลักการเหรอวะ งงมากเลยนี่คือใช้จังหวะนี้ตีมือเลยนะ พี่เจมส์อยากให้ฝากร้านเล็กน้อยเผื่อใครที่ดูแล้วสนใจอยากจะทำผ้ามัดย้อมของตัวเอง
ฝากบ้านทูปสมุนไพรด้วยนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งเรียนรู้ของชุมชน
ได้ อ่า
พี่มือสั่นใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
จะมีผ้ามัดย้อมนะครับมาทำกันได้ทั้งย้อมร้อนทั้งเย็นเลยสนุกเด็กๆทำได้ผู้ใหญ่ทำดี
อืมอืม ใช่ อยู่ที่ไหนฮะ
ขอบคุณน้องๆมากใกล้ๆตลาดบางน้ำผึ้งครับ
โอเค
อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนี้
บางกระเจ้าใช่ครับ
นะฮะ บางกระเจ้าเลย มาได้ พี่ๆ น่ารักมาก พี่เจมาติดต่อได้เลย Rockstar มากเห็นป่ะแต่แบบมัดย้อม Rockstar แบบมัดย้อม
ครับล็อกสตาร์ <laughs> ใช่พี่
ขอบคุณมากครับพี่เจมส์
มากขอบคุณมากวันหลังมาอีกกันนะครับ
ขอบคุณครับ ได้เลยปิดรายการเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเลือกดูช้อปปิ้งเล็กน้อย
ครับผม
เพราะนี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันเนาะ
ใช่
โอเค ไปแล้วนะฮะ ก็หากิจกรรมอะไรทำนะฮะ จะได้สนุกสนุกกันในช่วงที่วันหยุดเยอะในช่วงปลายปีเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ให้ไปทำอะไรก็บอกแล้วกัน แบมกวางนะครับผม
อืม ไม่เคยมีใครบอกเลย
<laughs> เจอกัน
บอกกันเองตลอดเลย
เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ